ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจันสาวลาวใต้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาวเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจันสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หายหน้าหายตาไปດົນ ບໍ່ໄດ້ຫາຍໄປໃສເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຕິດຕາມເບິ່ງຂ່າວຕະຫຼອດເວລາເລີຍທຸກຄົນ ກໍຄືບໍ່ໄດ້ຫຼັບບໍ່ໄດ້ນອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕິດຕາມເບິ່ງຂ່າວຕະຫຼອດເວລາພີ່ນ້ອງ ກໍຄືສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ທະຫານໄທ ສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊາວໄທເນາະທຸກຄົນເນາະ. วันนี้น้องจันก็อยากจะออกมาพูดในฐานะสาวลาวที่มาทำงานในประเทศไทยนะคะทุกคน จะมาขอพูดทำไมคนลาวถึงเข้าข้างประเทศไทยนะคะพี่น้อง ทำไมคนลาวถึงไม่เข้าข้างประเทศเขมรเนาะทุกคนเนาะ อันนี้น้องจันอยากจะมาขอพูดในฐานะที่มาทำงานในประเทศไทยนะคะทุกคน ทำไมคนลาวถึงเข้าข้างประเทศไทย คนลาวกับคนไทยเป็นพี่น้องกันเนาะทุกคนเนาะ คนลาวกับคนไทยเป็นพี่น้องกัน เป็นบ้านพี่เมืองน้อง บ้านอยู่ใกล้เคียงกัน อยู่ฝั่งซ้าย เจ้าอยู่ฝั่งขวาเนาะทุกคนเนาะ น้องอยู่ฝั่งซ้าย พี่อยู่ฝั่งขวาเนาะทุกคน อันนี้ก็คือไปมาหาสู่กันตลอดเนาะทุกคนเนาะ ภาษาก็คล้ายกันอยู่แล้ว ไม่ต้องมีไกด์แปล ก็สามารถสนทนาพูดคุยกันได้เนาะทุกคน แล้วก็ประเทศไทยให้หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างกับประเทศลาว ไม่ว่าจะเป็นคนลาวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ได้มาทำงานเก็บเงินส่งให้พ่อแม่ ส่งให้ทางบ้าน เพื่อครอบครัว เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือคนไทยให้หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างกับคนลาว คนไทยมีน้ำใจ คนไทยใจดี เมตตามนุษย์ร่วมโลกด้วยกันนะคะทุกคน จะมาขอพูดในฐานะที่น้องจันมาทำงานนะคะทุกคน แล้วก็จะมาพูดความรู้สึกของน้องจันด้วยนะคะทุกคน ประเทศลาวขาดประเทศไทยไม่ได้นะคะพี่น้อง ทำไมคนไทยถึงใจดีกับคนลาว ก็คือเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเนาะทุกคน คนลาวก็เข้าข้างประเทศไทยไม่ผิดอยู่แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าคนไทยเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าคุณไม่เปิดก่อน คนไทยเขาก็ไม่ ไม่แบบว่ารบหรอกนะทุกคนเนาะ อันนี้คือคนไทยเขาไม่อยากรบอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ คนไทยเขาใจดี คุณไม่มาเปิดก่อน เขาก็ไม่ตอบโต้อยู่แล้ว อันนี้คือคุณมาเปิดประเทศไทยก่อน คือไม่ยอมอยู่แล้วค่ะทุกคน คุณรู้ไหมว่าคนไทยรักชาติแค่ไหนเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือน้องจันพูดจากความจริง คือน้องจันนี่ติดตามข่าวตลอดเวลาเนาะทุกคนเนาะ บางคลิปนี่น้องจันแบบเห็นคลิปแล้วก็คือแบบร้องไห้เลยนะคะพี่น้อง แบบเบิ่งคลิปไปนำก็แบบน้ำตาไหลแล้วพี่น้อง ก็คือพยายามส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทย หรือว่าพี่ๆทหารทุกนายเนาะ ขอให้ปลอดภัยทุกนาย อันนี้ทุกคน แล้วก็น้องจันรู้สึกแบบประทับใจทหารไทยมาก ทหารไทยกล้าหาญมากพี่น้อง แบบว่าสู้รบได้แบบ ยึดมาได้สำเร็จเนาะทุกคนเนาะ เอาชัยชนะกลับมา กู้แผ่นดินกลับมาได้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือน้องจันแบบประทับใจมาก นับถือน้ำใจทหารกล้าทุกนายเนาะทุกคนเนาะ ขอส่งกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายปลอดภัยเนาะทุกคน พยายามแบบดูติดตามข่าวตลอดเวลา บ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยเนาะทุกคน แล้วกะคนลาวเขาขาดประเทศไทยบ่ได้พี่น้อง ก็คือคนลาวเขารู้จักบุญคุณ ไม่ทรยศแผ่นดินที่ทำมาหากินเนาะ น้องจันก็ต้องขอขอบคุณแผ่นดินไทย ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจให้กับประเทศลาวเนาะทุกคนเนาะ ที่มีงานมีการให้ประเทศลาวได้มา ให้แรงงานได้มาทำ ให้แรงงานลาวได้มาหาตังค์หาเงิน ส่งให้พ่อแม่ ส่งจุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเข้าข้างประเทศไทยก็ไม่ผิดอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นสิทธิ์ของบุคคล เป็นความคิดของบุคคลนะทุกคนเนาะ แต่สำหรับน้องจันนี่ก็คือแบบ มาพูดในฐานะแรงงาน น้องจันรักประเทศไทย รักคนไทย รักแผ่นดินไทย ขอบพระคุณแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสน้องจันได้มาทำงาน ก็คือคนไทยเขาใจดี ไม่เอาเปรียบ ไม่หักค่าแรง หรือว่าไม่โกงค่าแรงนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเถ้าแก่ของน้องจันก็ให้ค่าแรงเต็มทุกเดือน ไม่เคยโกงเนาะทุกคน อันนี้ก็คือคนลาวเขาประทับใจคนไทย แผ่นดินไทยที่ให้เขาได้มาเก็บเงิน มาหาเงินเนาะทุกคน คือขาดประเทศไทยไม่ได้นั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเทศไทยก็คือคนลาวก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน สินค้าประเทศไทยนี่คือแบบคนลาวรู้จักตั้งแต่เกิดก็ว่าได้นะทุกคนเนาะ รู้จักตั้งแต่จำความได้นั่นแหละ น้องจันก็คือแบบได้รู้สึกแบบคุ้นเคยกับสินค้าของประเทศไทย คุ้นเคยกับภาษาไทย คนลาวเขาก็นิยมดู ติดตามข่าวจากฝั่งไทย ช่องไทย ติดตามข่าวของประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือขาดไม่ได้ คนลาวเขาขาดประเทศไทยไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็น้องจันก็อยากจะมาขอพูดประมาณนี้แหละนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเขามีน้ำใจช่วยเหลือคนลาว ไม่ว่าจะเกิดอะไรต่างๆ เกิดภัยพิบัติน้ำท่วม เกิดเหตุอย่างนี้เนาะพี่น้อง อย่างเช่นอัตตปือนี่พี่น้องเนาะ น้ำท่วมอัตตปือ เขื่อนแตกอัตตปือนี่ก็คือเห็นคนไทยมาช่วยเหลือประชาชนลาว พี่น้องฝั่งลาว แต่งเพลงให้กำลังใจ บริจาค ระดมทุนเพื่อมาช่วยเหลือประเทศไทย เอ้ย ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ ประทับใจคนไทย ที่คนไทยใจดี มีเมตตา ไม่ทิ้งพี่น้องลาวเนาะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆ ก็เข้ามาช่วยเหลือตลอด ช่วยเหลือคนลาวตลอด ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเครื่องของใช้ให้กับนักเรียน ช่วยเหลือนักเรียน ช่วยเหลือประชาชนลาวอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นหลาย ได้สัมผัสแบบตั้งแต่เล็กจนโตนะพี่น้อง น้องจันน่ะ ก็คือแบบรู้สึกรักแผ่นดินไทย รู้สึกรักคนไทย ที่คนไทยมีน้ำใจเนาะทุกคน นี่นะคะพี่น้อง คนลาวถึงเข้าข้างประเทศไทย ไม่เข้าข้างเขมรนะคะทุกคน เขมรไม่ได้ให้อะไรกับคนลาวนะทุกคนเนาะ ภาษาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ภาษาไม่คล้ายกันอยู่แล้วเนาะทุกคน แล้วก็คนลาวก็ไม่ได้ไปทำงานเยอะอยู่แล้วที่เขมรเนาะทุกคนเนาะ อันนี้น้องจันก็มาพูดประมาณนี้นะคะทุกคน ก็พูดเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้น้องจันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สบายดี สวัสดีค่ะพี่น้อง